สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากมีกลุ่มดาวพิเศษได้โคจรมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีเมษ กลุ่มดาวพิเศษที่ว่านี้ประกอบไปด้วย ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธค่ะ ดาวทั้ง3ดวงนี้ถือเป็นกลุ่มดาวพิเศษนะคะ เมื่อโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนใด ก็จะส่งผลดีต่อภพเรือนนั้นมายังเจ้าชะตา มายังเจ้าลัคนาค่ะ กลุ่มดาวพิเศษนี้มีความสัมพันธ์กันที่ดีอย่างมากนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวคู่มิตร เป็นคู่ดาวแห่งนักปราชญ์เป็นคู่ดาวแห่งการแก้ไขปัญหา ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ส่งผลในเรื่องของเสน่ห์และการเงินการทองค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพล จะส่งผลในแง่มุมของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศค่ะ กลุ่มดาวพิเศษ3ดวงนี้เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษย่อมส่งอิทธิพลดีๆต่อแต่ละลัคนาราศีเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะว่าคุณจะได้รับผลได้รับอิทธิพลจากกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะชาวลัคนาราศีมีนคะถือว่าในจังหวะนี้เนี่ยดวงชะตาด้านการเงินของคุณจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น เนื่องจากอะไรเหตุผลเนี่ยมีหลากหลายประการค่ะชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเป็นลัคนาราศีที่มีโชค3ชั้นมีความดี3เด้งเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะเริ่มแรกสมัยขอพูดถึงดาวพระพฤหัสก่อนเนื่องจากว่าดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและดาวพระพฤหัสก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมีนด้วยดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวันที่30เมษายนปี 2567 มาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนี้ถือว่ามาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะแล้วการมาอยู่ในเรือนสหัชชะก็ถือว่าอยู่ในมุมโยกหน้าลัคนาราศีเกิดดาวพระพฤหัสโยกหน้าแบบนี้ส่งผลดีเป็นสุญญพาหะนำหน้าชาวลัคนาราศีมีนก่อเกิดโชคลาภก่อเกิดความสำเร็จมีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในดวงชะตานะคะงานวิชาการงานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขงานการแพทย์พยาบาลงานที่เกี่ยวข้องกับการสอนการถ่ายทอดความรู้นะคะวิศวกรหรืองานกฎหมายงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศจะส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีมีนนี่ถือว่าเป็นจังหวะการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณนับจากวันที่30เมษายนปี67ไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมปี2568กันเลยทีเดียวค่ะ และอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงความพิเศษของดวงดาว กลุ่มดาวพิเศษ3ดวงได้โคจรมารวมตัวกัน ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆค่ะ อะไรที่เป็นอุปสรรคอะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่เคยติดขัด จะค่อยๆคลี่คลายลงไป เริ่มต้นจากดาวแรกคือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริโคจรสถิตอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาตั้งแต่กลางเดือนเมษายนมาจนถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคม1เดือนเต็มนั่นหมายความว่าระยะ1เดือนเต็มตรงนี้เนี่ยตั้งแต่กลางเดือนเมษาเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนใช้จ่ายเงินเยอะมีรายจ่ายเยอะมีภาระหนี้สินมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารคนรอบข้างแต่ในขณะที่คุณมีรายจ่ายเยอะเนี่ยคุณก็หาได้เยอะเช่นเดียวกันดาวพระอาทิตย์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดค่ะมหาอุดหมายถึงชัยชนะมหาอุดหมายถึงความยิ่งใหญ่มหาอุดหมายถึงความอุดมสมบูรณ์คุณหาเงินได้เยอะแต่คุณก็ใช้จ่ายไปเยอะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนหลายๆท่านที่เขารู้จักเจียดรู้จักเก็บก็จะมีเงินเก็บเงินออมในช่วงนี้ นะคะแต่ในช่วงที่ดาวอริมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระอย่างไรก็ตามคุณหลีกหนีไม่พ้นกับการจ่ายเงินแบบไม่เป็นเรื่องอะแบบไม่สมเหตุสมผลอย่างเช่น คุณไม่ได้สร้างหนี้แต่คุณต้องไปรับผิดชอบหนี้แทนใครบางคนหรืออย่างเช่นเจอกับของเสียของพังค่อนข้างบ่อยลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะดาวดวงถัดมาที่โคจรสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะดาวพระศุกร์คือดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ มาสถิตอยู่ที่ราศีเมษมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะคะในระยะที่มาเจอกันนี้จะส่งผลทำให้เจ้าชะตามีชื่อเสียงมีความมั่นคงมีเครดิตมีคนไว้วางใจมีคนเข้ามานับหน้าถือตาตัวคุณมีคนยกย่องคุณมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ดีเพราะดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลค่ะจะให้ผลในแง่ของความน่าเชื่อถือเครดิตความมีชื่อเสียงความโด่งดังประมาณนี้นะคะตามหลักโหราศาสตร์จะได้กล่าวเอาไว้ว่าดาวที่มีกำลังรวมกันเป็น27ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลเนื่องจากดาวพระอาทิตย์มีกำลัง6ดาวพระศุกร์มีกำลัง21พอรวมกันมาเจอกันก็กลายเป็นกำลัง27ตามหลักโหราศาสตร์ก็เลยเรียกว่าเป็นดาวคู่สมพลนะคะและดาวคู่สมพลคู่นี้จะส่งประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมากบางคนได้รับมรดกได้รับทรัพย์สินบางคนได้สืบทอดกิจการต่อจากครอบครัวหรือญาติพี่น้องบางคนได้รับตำแหน่งจากหัวหน้างานมีงานมอบหมายใหม่ที่เป็นงานใหญ่ๆเป็นงานสำคัญต่อองค์กรหรือหน่วยงานลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามันก็มีจังหวะที่คุณจะต้องเหนื่อยอยู่มากเหมือนกัน ต้องสู้ ต้องเครียดนะคะ อาจจะต้องใช้ความคิดเยอะ ใช้การวางแผนเยอะ กว่าจะได้มามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับชาวลัคนาราศีมีน แต่โอกาสหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะได้มาก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ ลำดับต่อมาวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2567 ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีมีน ได้ทำการโคจรยกเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีเมษมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาค่ะ ซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีมีนเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการยกเข้าสู่ราศีเมษยกเข้าสู่เรือนกระดุมพระเนี่ยดาวพระพุธได้สถิตอยู่ที่ชะตาเกิดของคุณ อยู่ที่ราศีมีนร่วมกันกับดาวพระอังคารและดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเจอเรื่องยุ่งๆเจอเรื่องวุ่นวายค่อนข้างมากค่ะ แต่พอดาวพระพุธยกออกไปแล้ว วันที่ 7 พฤษภาคม ปี 67 หลายสิ่งหลายอย่างจะคลี่คลายลงและตรงนี้ค่ะ เป็นจุดที่ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้รับโอกาส 3 เด้งต่อกันเลย เด้งที่ 1อย่างที่บอกไปนะคะว่าดาวพระพุธแยกออกจากดาวพระอังคาร แยกออกจากดาวพระราหูแล้ว การปะทะหรือปัญหาที่มีมันจะค่อยๆคลี่คลายลงไป อุปสรรคปัญหาเรื่องราวของคดีความ ความหนักอกหนักใจนะคะ หรือว่าเรื่องราวแห่งการทะเลาะเบาะแว้งต่างๆ มันจะค่อยๆลดลงเบาบางลงนะคะ เด้งที่2หรือข้อดีข้อที่2ดาวพระพุธได้ย้ายเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตา ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทอง ดาวพระพุธคือปาก ดาวพระพุธคือวาจา เพราะฉะนั้นวาจาพารวยค่ะ การพูดจาการแสดงออกของชาวลัคนาราศีมีนจะมีผลต่อด้านการเงินการทองของคุณ นะคะ การวางเนื้อวางตัวคุณต้องดูให้ดีนะ วางเนื้อวางตัวแบบไหน พูดแบบไหนใช้คำพูดกับใครนะคะ ต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบนะคะ และเด้งที่3หรือข้อดีข้อที่3นั่นก็คือ ดาวพระพุธโคจรมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ มาร่วมกันกับดาวพระศุกร์เกิดเป็นกลุ่มดาวพิเศษอย่างที่สมัยได้บอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปกลุ่มดาวพิเศษก็จะประกอบไปด้วยดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธ เนื่องจากดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรกัน นะคะ ส่งผลในแง่มุมของการแก้ไขปัญหาความเฉลียวฉลาด การจัดการปัญหาเฉพาะหน้านะคะ แล้วก็เป็นคู่วิชาการด้วย มีสติปัญญามีไหวพริบ ก่อเกิดไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ส่งผลในแง่ของเสน่ห์วาทศิลป์ ดึงดูดผู้คนนะคะ แล้วก็ส่งผลดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย ส่วนดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่สมพลอย่างที่สมัยได้อธิบายไปแล้วนะคะจะส่งผลในแง่มุมของเครดิตความน่าเชื่อถือความมีชื่อเสียงความโด่งดังเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือสื่อโซเชียลดารานักแสดงนะคะนักร้องหรืองานที่เกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถืออย่างเช่นทนายความหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเงินสินเชื่อลักษณะนี้นะคะจะมีผลดีอย่างมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนให้น้อมรับเอาพลังงานดีตรงนี้และพยายามคว้าโอกาสดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณเองนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆและกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอรับเอาพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธมาเป็นแรงผลักดันมาเป็นแรงกระตุ้นตัวคุณให้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีและสำเร็จราบรื่นค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ